กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ ในที่สุดครับผมระบบ 6 ดาวครับผมก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วครับผมซึ่งระบบนี้โอ้โห เรียกว่ารอกันนานมากเลยครับ ระบบ 6 ดาวดียังไงนะครับผมและการเตรียมตัวละครของเราครับผมจาก 5 ดาวไป 6 ดาว เราต้องเตรียมอะไรบ้างครับผมคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิป เรียกว่า อธิบายครับผมให้กระจ่างกันเลยภายในคลิปเดียวนะครับโอเคว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับ สิ่งแรกครับผมนะที่เราจะพัฒนาขึ้น 6 ดาวครับผมก็คงต้องพูดไม่ได้ก็คือการเตรียมตัวละครครับผมให้เข้าสู่สภาวะ 5 ดาวก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดเราจะขึ้น 6 ดาวไม่ได้ครับผมถ้าเราไม่ทำตัวละครขึ้น 5 ดาวนะครับเอาโอเค ถึงแม้จะอาจจะดูกวนๆนะแต่มันเป็นเรื่องจริงครับผมยังไง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะฟาร์มตัวละครตัวไหนครับผมก็ต้องไปฟาร์มเศษตัวละครตัวนั้นดันขึ้นมา5 ดาวให้ได้ก่อนนะครับดันขึ้นมา 5 ดาวให้ได้ก่อนนะซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องไปฟาร์มเศษตัวละครนะครับผมพวกนี้จากด่าน hard ทั่วไปครับผมนะด่าน hard หรือจะใช้ในส่วนของเศษเกลือครับผมอัพขึ้นมาก็ได้นะครับพอเราเสร็จปุ๊บนะเตรียมตัวละคร 5 ดาวเสร็จปุ๊บเราต้องเตรียมละคร 5 ดาวตัวนั้น เราต้องติดอุปกรณ์ประจำตัวด้วยนะครับนะอุปกรณ์ประจำตัวหรือเซนโยครับผมขึ้นมาด้วย ซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ประจำตัวตรงส่วนนี้เนี่ยจะต้องใช้เศษตัวละครนะครับผมเศษตัวละครดั้งเดิมของเราเศษชิ้นนี้นะครับนี่อันนี้นะครับนะใช้ทั้งหมด 50 เศษนะครับผมนะในการทำนะครับผมและยังมีในส่วนของเศษMemory Piece ครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยอีก 30 เศษนะครับนะ30 เศษ Memory Piece แล้วก็เศษตัวละครอีก 50 เศษครับผมเพื่อทำการปลดล็อกอุปกรณ์ประจำตัว แล้วก็พอปลดล็อกเสร็จปุ๊บเราต้องสวมใส่อุปกรณ์ประจำตัวด้วยนะครับย้ำนะบางคนสะสมเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ทำการสวมใส่นะครับผมนะก็ต้องไปทำการสวมใส่เรียบร้อย ส่วนเลเวลของอุปกรณ์สวมใส่นั้นไม่จำเป็นนะครับผมนะขอแค่สวมใส่ก็พอจะเป็นเลเวล1ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เอาโอเค ตอนนี้เรามีตัวละคร 5 ดาว สวมใส่อุปกรณ์ประจำตัวเสร็จแล้ว ถัดมาครับผมเราต้องไปฟาร์มเศษตัวละครอีกครับผมตัวละครดั้งเดิมของเรานะครับผมนะอีก 50 เศษนะครับผม 50 เศษเลยนะครับ ถัดมาครับผมก็คือในส่วนของ Princess Oak ครับผม อันนี้ใช้เยอะมากใช้ 100 เศษเลยครับ ย้ำเลยนะใช้ 100 เศษในการฟาร์มนะครับผมฟาร์มออกมาเลย และก็เศษตัวละครเป็น Memory Piece ครับผม ตรงส่วนนี้เป็นขั้น 6 ดาวนะครับผมอีก 50 เศษครับ50 เศษ normal นะครับผม 100 เศษ โอฟนะครับผม และก็6เศษ 6 ดาวอีก 50 เศษครับผมเบ็ดเสร็จแล้วก็ฟาร์มกันหน้าตาตั้งเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะฟาร์มตัวละครทำตัวละคร 6 ดาวตัวไหนครับผมเราต้องเลือกดีๆนะครับต้องคิดให้ดีว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือมันใช้เวลาในการฟาร์มนานมากครับผมอันนี้แค่1ตัวละครนะครับผม1ตัวละครเลยนะเรียกว่าฟาร์มกันสนุกเลยนะครับ มาดูดีกว่าครับผมว่าตรงส่วนนี้หาจากไหนได้บ้างครับอย่างสมมตินะครับ ฟาร์มเสร็จตัวละคร6ดาวครับผมเราก็ต้องมาที่ Very Hard ครับผมนะมันจะเป็นการปลดล็อก Very Hard ออกมาครับเราก็จะมีในส่วนของด่านฟาร์มนะครับผมหรือปลดล็อกมานี่ก็จะมี เปโกลินโคโคโรแคลครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครจะฟาร์มตัวละครไหนขึ้นมาก็สามารถกดฟาร์มได้ครับ โดยวันหนึ่งเราจะสามารถฟาร์มได้ด่านละ3ครั้ง พอหมดขึ้นมาปุ๊บเราสามารถจะลงอีกรอบหนึ่งได้ครับผมโดยการจ่ายอีก50เพชรนะครับผมจ่ายอีก50เพชรเราจะสามารถรีรอบได้อีกครั้งนะครับผมนะวันหนึ่งสามารถจะรีได้แค่ด่านละครั้งหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะฟาร์มตัวละครตัวไหนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆเหมือนเดิมครับนะ โอเคครับแล้วก็ถัดมาครับผมก็คือโอ6ดาวนะครับโอ6ดาวจะอยู่ในส่วนของด่านรอยแยกศักดิ์สิทธิ์นะครับผมตัวส่วนนี้จะแยกไว้ต่างหากครับ
ここから先は神聖な場所みたいです。
มีส่วนของ Princess Heart ตรงนี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือใช้ฟาร์มพวกอุปกรณ์ประจำตัว
どんなお宝が手に入るか楽しみですね。
แล้วก็ถัดมาก็คือโอ6ดาวครับผมเป็นไอเทมสำคัญนะครับโดยวันหนึ่งเราจะสามารถฟาร์มได้ทั้งหมด2 quest ก็คือ
こちらにさらなる力を得るための
quest level 1กับ
アイテムが眠っているようです。
quest level 2นะครับ พอฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ย
主様、どこから挑戦いたしましょう。
รอบหนึ่งก็ลงได้5 รอบนะถ้าเกิดเราลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการกดครับผมอัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งเผอิญหมด stamina หมดครับ ไปเบิกมาแป๊บหนึ่งก่อน โอเคครับ
この先は神聖。ここにさらなる力を得るための
พอลงขึ้นมาปุ๊บ 5รอบเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะได้มาปุ๊บถ้าเกิดเราอยากจะลงเพิ่มนะครับผมเราก็ต้องมีการกดจ่าย50เพชรนะครับปุ๊บ
アイテムが眠っているみたいです。どこから挑戦するか迷っちゃいますね。
ลงมาปุ๊บครับผมเราจะสามารถลงมาอีก5รอบก็ลงเสร็จปุ๊บจ่าย50เพชรจากนั้นก็ลง stamina ครับผมลงไปนะครับ โอ้โหเกลือครับผมลง5รอบได้มา2เม็ดนะครับใช้100นะย้ำว่าใช้100ต่อตัวครับผมคืออัตราการจะฟาร์มทำตัวละคร6ดาวอ่ะนะคือใช้เวลาประมาณสัก น่าจะเกือบเกือบเดือนครับผมต่อตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกดีๆนะครับซึ่งตัวละครนะครับผมพัฒนาจาก5ดาวไป6ดาวครับผมนอกจากจะได้ในเรื่องของ stat ครับผมที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมานะเพราะว่าตอนที่เราใส่ โอฟตัวส่วนนี้เนี่ย มันจะมีในส่วนของโบนัส stat ติดมาด้วยนะครับตัวส่วนนี้นะในการอัพแต่ละดาวครับและพอพัฒนาขึ้นจาก5ดาวเป็น6ดาวขึ้นมาปุ๊บนะ ability ครับผมหรือ skill ต่างๆครับผมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปด้วยครับ อย่างของ เปโกลินครับผมจาก Princess Strike นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น Princess Variant นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโจมตีตัวละคร1ตัว damage สูงสุดนะครับผมกายภาพสูงสุดแล้วก็เพิ่มในส่วนของ buff พลังป้องกันกายภาพป้องกันเวทขึ้นอย่างมากพิเศษครับนะเช่นเดียวกันแล้วก็มีในส่วนของ buff เพิ่มพลังโจมตีปานกลางครับผมซึ่ง buff เพิ่มพลังโจมตีส่วนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับผลของเอฟเฟกของเลือดด้วยนะครับก็เห็นไหมว่าเอฟเฟกจะถูกมีการอัปเกรดครับผมหรือเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างตัวของแคลนะครับผมไอตัวของโคโคโรนะครับ โคโคโรนะครับโคโคโรเมื่อก่อนเนี่ยจะแค่ฮิวตัวเองใช่ไหมแต่พอเปลี่ยนร่างเป็น 6 ดาวแล้ว skill ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับก็คือทำการฮิวตัวเองขั้นสูงสุดนะครับผมจากนั้นจะทำการฮิวเพื่อนปานกลางและทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพโจมตีเวทให้กับปาร์ตี้นะครับแล้วก็เด้งอัตรา TP ด้วยนะครับดังนั้นโคโคโรก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สูงนะในการที่และนอกจาก 3 ตัวละครที่อัปเดตขึ้นมาครับผมนอกจากนี้อย่างเช่นไปโกลีนโคโคโรแคล3ตัวแล้วตัวอื่นสามารถดันขึ้น 6 ดาวได้ไหมคำตอบคือดันขึ้นได้ครับผมแต่ว่าต้องรอให้เข้ามาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยปกติแล้วการอัปเดตตัวละคร 6 ดาวครับผมจะอัพแพ็คละ 1 ตัวนะครับผมเดือนละ 1 ตัวเลยก็ว่าได้ครับดังนั้นเนี่ยนอกจากเซตแรกครับผมตัวละคร 3 ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นรอถัดไปก็จะมีตัวอื่นเข้ามาเรื่อยๆครับอย่างเช่นรอบหน้าครับผมนะรอบหน้าก็จะเป็นของลีโนะนะครับ ลีโนะเนี่ยครับผมนะพอเซตปรับปุ๊บเดือนถัดไปเป็นลีโนะนะครับผมถัดไปก็เป็นลีมะนะครับผมนะลีมะอีโอพวกนี้ครับผมนะก็คือค่อนข้างจะแตกต่างกันครับผมเรื่องในส่วนของ skill ตามนี้มานะครับซึ่งแต่ละตัวนี้พอขึ้นร่าง6ดาวนี้ก็เรียกว่าบางตัวก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับผมเรียกว่าโกงมากๆเลยครับผมอย่างตัวของอากิโนะนะครับผมเลฮิวลี่ครับผมปกติ 3 ตัวละครนี้ก็เรียกว่าเลิกใช้ไปแล้วแหละนะแต่พอขึ้นร่าง 6 ดาวมาปุ๊บก็คือกลับมาโหดอีกครั้งนะครับดังนั้นเกมนี้ไม่ได้ทิ้งตัวละครเก่านะครับผมตัวละครเก่าก็กลับมาโหดได้นะ ดังนั้นก็ขอเชิญทุกท่านครับผมสนุกกับการเตรียมตัวละครนะครับผมพัฒนาขึ้นร่างดาวไป 6 ดาวครับ
私の思いに精霊たちが応えてくれている。この力があれば、
โอเคนะครับงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
もっと主様にご奉仕できます。
subscribe ครับผมและฝากกดติดตามพบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมจะเป็นรีวิวตัวละคร 6 ดาวแล้วครับผมขอขอบคุณครับผมทุกท่านที่เข้ามากดติดตามช่องเรานะครับหรือเข้ามาดูในส่วนของช่องเราครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ